ไป ค่ายกลออกมา เปิดค่ายกล นี่คือกระบี่เทวะบาปสวรรค์ในตำนาน ช่างเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังมาก
กลิ่นอายนี่ การมีอยู่ของกระบี่เทวะบาปสวรรค์เกี่ยวข้องกับความลับของลมปราณเทพเจ้าจริงๆหรอ
เป็นความจริง นั่นคือปีศาจ ปีศาจลมปราณนั่นไม่ได้โกหกข้า วิญญาณของปีศาจที่ถูกผนึกอยู่ในกระบี่เล่มนี้คือลูกของมัน จิตสังหารรุนแรงมาก นั่นเขา เฟินเจี๋ยเฉิน เขามาที่นี่ได้ยังไง ทำไมจิตสังหารรุนแรงนัก แต่จิตสังหารของเขาไม่ได้มุ่งเป้ามาที่ข้า เมินเฉยไปก่อนแล้วกัน มีลมปราณราชันจักรพรรดิมากมายที่นี่ เขาคงไม่กล้าก่อเรื่อง
นี่คือกระบี่เทวะบาปสวรรค์ นี่เป็นข้อพิสูจน์ของการมีอยู่ของตระกูลราชวงศ์รัตติกานิรันดร์ที่ตอนนั้นเป็นหนึ่งในแดนศักดิ์สิทธิ์ หุบเขารัตติกานิรันดร์ ในเวลานั้น ตระกูลราชวงศ์รัตติกานิรันดร์อยู่ในระดับเดียวกับแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ และในวันที่สมบัติที่น่าพิศวงลงมาจุติในหุบเขารัตติกานิรันดร์ นั่นไม่ใช่สมบัติธรรมดา และมันมีความเป็นไปได้มาก ที่สมบัตินั่นจะเก็บงำความลับของลมปราณเทพเจ้าไว้อย่างแน่นอน ไม่นานหลังจากนั้น เราได้ข้อมูลว่าตระกูลราชวงศ์รัตติกานิรันดร์ต้องการควบคุมแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และทั่วทั้งทวีปลมปราณฟ้า และในที่สุด เราก็ตระหนักได้ว่า คนในตระกูลราชวงศ์รัตติกานิรันดร์ต้องการบรรลุระดับสูงสุดของลมปราณเทพเจ้า เพื่อสิ่งนี้ ในที่สุดแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และทั่วทั้งทวีปก็ได้พร้อมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน วันนั้น ศิษย์ชั้นยอดของแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ได้ถูกส่งไปที่หุบเขารัตติกานิรันดร์
ราชานิรันดร์ เย่มู่เฟิง
ข้าไม่ได้เคลื่อนไหว แต่พวกเจ้าก็เอาชีวิตมาประเคนให้ถึงที่ เพราะว่าเจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตแล้ว เช่นนั้นข้าจะสงเคราะห์ให้ ฆ่ามัน ออกโรงกันเถอะ ได้เลย ทุกคน ฆ่าเจ้าปีศาจนั่นซะ ในการต่อสู้ เราประมุขทั้งสี่ของแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างบาดเจ็บสาหัส ผู้อาวุโสที่อยู่ในขอบเขตลมปราณราชันจักรพรรดิในสิบเก้าคน ตายไปสิบเจ็ดคน ทั้งศิษย์และผู้อาวุโสก็สูญเสียครั้งใหญ่เช่นกัน ทั้งหมดเป็นเพราะกระบี่เล่มนี้ หากปราศจากมัน มู่เฟิงคงทำอะไรไม่ได้
แดนศักดิ์สิทธิ์กระทำถูกต้องในช่วงวิกฤต
แดนศักดิ์สิทธิ์คือต้นแบบของข้า ใช่ แดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ทำไมปฏิกิริยานั่นรุนแรงนัก มันเกี่ยวข้องกับพลังปีศาจงั้นหรอ
ความร้อนของดวงอาทิตย์ครึ่งหนึ่งถูกอำพรางไว้ พลังในอากาศค่อยๆหายไป เวลาที่ดาวทั้งสิบสามดวงขนานกันใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว สหายทุกท่าน ข้าขอความช่วยเหลือจากท่าน
หัตถ์อัสนี เวิ่นไท่ไหล
ฮ่าฮ่าฮ่า น้องเว่นเทียน อยากให้ช่วยอะไร
นั่นเขา ห้าปีก่อน เขาอยู่ในขอบเขตลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นที่เจ็ด
อย่างที่คาด ผู้เยี่ยมยุทธที่หายหน้าหายตาไปก็มาปรากฏตัวในชุมนุมกระบี่ปีศาจ
ที่แท้ก็เป็นสหายเวิ่น
ช่วยเรื่องง่ายๆ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ